ครับท่านผู้ชม ปลาแข้น้ำโขงครับท่านผู้ชม
เอา วันนี้จะทำกินกัน
แบกกือ พวกผมแบกกือครับ วันนี้จะทำกินกัน ปลาแข้จุ่มนะครับผม
ครับผม วันนี้จะจัดเมนู
เดี๋ยวตอนนี้จะครัวชำแหละก่อนครับท่านผู้ชม
วันนี้จัดเมนูสักเอาแบบเหยาะ
ๆ เบาๆ เบาๆ
เบาๆ ปลาแข้ เพิ่งเอาขึ้นมาจากน้ำนะครับเนี่ย
ครับผม
น้ำโขงนี่
เดี๋ยวสับเอาแง่งมันออกนะครับ เดี๋ยวมันจะยัก
ถ่ายอยู่นะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ สับเอาแง่งมันออก เดี๋ยวจะลอกหนัง
โอ้ ท่านสิไปสักคนเลยบ่ได้ซุ่มกันเนาะ อันนี้เป็นการขั้นตอนการคั่วปลานะครับนี่ เป็นทักษะใครทักษะเรา <laughs> โอ้ ถ้าใครไม่รู้จะเรียกว่าปลาซัคเกอร์นะครับนี่ เหมือนปลาซัคเกอร์
ถ้าซัคเกอร์มันจะไม่มี
เนี่ย
มันจะมีเกล็ดนะครับ อันนี้มัน ครับ แต่มีฟันเหมือนกันเลย เป๊ะๆ เลยครับ เป็นการลอกหนังนะครับ ต่อไป
อ่ะ ลอกหนัง ลอกหนัง เอา ลอกดูเองเลย ลอกหนัง
เสียงลูกเมียมึง
ภรรยามาแล้วแม่นบ่ท่าน
ฟังเสียงก็คือครับ บ่แม่นรถลูกสาว
เอานี่ลอกหนังนะครับนี่
โอ้ ลอกออก ลอกง่าย
เห็นเขาเจ้าลอกหนังปลาหยังครับ เห็นเขาเจ้าลอกหนังปลา ปลานวลจันทร์เนาะ เอาอันคือจั่งไม้ตะเขียบนี่นะ มาหนีบว่าซั่นแล้วก็ลอกออก
พอปาดเป็นชิ้นนะ มาลอกดึงออกเลย ครับ เป็นแผ่นเลยครับ
แม่น
กลัวหลังมันนะครับเนี่ย หลังยาวเลยนี่ครับ เราไปตาม
ปลาแค่ ปลาแค่ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ เนื้อเยอะเหมือนกัน โอ้ อันนี้ก็กินเนื้อแล้วครับ แล้วก็โครงก็ต้มยำ โอ้ เข้าท่าไปปลาน้ำโขง ถ้าเอาตัวนั้นมาจะใหญ่เกินเนาะ ท่านว่าไหม
ครับผม
ตัวนี้โอเคเลยเนี่ย เหมือนเนื้อโลหนึ่งเหมือนกันนี่ โอ้ สุดยอดเลยเว้ย โอ้ นี่กำลังนั่นนะครับ นี่กำลังชำแหละนะนี่ ไม่ธรรมดาละ พ่อครัวเราได้มาจากอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าพรานน้ำโขงนะครับเนี่ย การคั่วปลาไม่ใช่จะมาทำแบบใครก็ทำได้นะครับ ต้องมีทักษะ นี่เห็นไหมครับ นี่เอาหลังออกก่อน โอ้ เนื้อเหลืองสุดยอดเลย โอ้ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โอ้ เหมือนปลาแซลมอนเนาะ เหลืองๆ เหมือนกัน โอ้ เป็นแผ่นเห็นไหม ตอนนี้ก็จะทำเป็นชิ้นแล้วครับ ทำเป็นชิ้นแล้วครับตอนนี้ เอาหนังออก โอ้ เนื้อไม่ธรรมดา สีเหลืองเลยครับ นี่ปลาน้ำโขงแท้ๆ นะครับนี่ เพิ่งเอาขึ้นมาเมื่อกี้นี้
ปลาแข้ครับ
ปลาแข้ เอามาขึ้นมาเมื่อกี้นี้ อันนี้จะเอาเนื้อออกนะครับ เอาเนื้อออกจากหนังมัน ไม่ธรรมดานะครับ พรานมุนี่คนนี้ พรานมุ พรานมุ ผู้เชี่ยวชาญ นี่นะครับ ตอนนี้หนังจะหลุดออกจากเนื้อแล้วครับ ตอนนี้ หนังเราก็เอาไปต้มยำนะครับนี่
แม่นครับ เวลาต้ม
เออ เอาหนังไปต้มแล้วเนื้อเราก็กินไป
ไม่ตายนะครับเนี่ย
ปลาแข้ ปลาแข้
ตายยากที่สุดเลยครับ
ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าไม่นั่นไม่ได้กินนะครับเนี่ย ต้องลงน้ำลึกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องเป็นน้ำลึกน้ำไหล ต้องเป็นเกาะเป็นแก่งนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปหาได้ง่ายๆ นะครับ ปลาแข้
นะครับนี่
ของจริงนะครับ นี่เนื้อเหลืองๆ นะครับ เหมือนปลาแซลมอนนะครับ
เดี๋ยวจะล้าง
อาจจะเป็นแซลมอนน้ำจืดนะครับนี่ แซล